วันนี้เวลา 8:52 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทำเนียบเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทย ตั้งอยู่ที่อาคาร Four Seasons Private Residence ทรงลงพระนามาภิไธยเพื่อแสดงความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักร มีนายมาร์ค กูดดิ้ง เอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทย และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักร พระราชสมภพเมื่อวันที่ 21 เมษายน 2469 ที่เมแฟร์กรุงลอนดอน ทรงเป็นพระราชธิดาพระองค์แรกของดยุคแห่งยอร์กหรือพระเจ้าจอร์จที่ 6 และดัชเชสแห่งยอร์ก สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักร ทรงเป็นกษัตริย์ผู้ครองราชย์ยาวนานที่สุดของสหราชอาณาจักร เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 8 กันยายน 2565 ที่ปราสาทบัลมอรัลในสกอตแลนด์ ขณะมีพระชนมพรรษา 96 พรรษา ทรงครองราชย์ยาวนานถึง 70 ปี สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 เคยเสด็จพระราชดำเนินเยือนไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะพระราชอาคันตุกะของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง2 ครั้ง คือในปีพุทธศักราช 2515 และ 2539 ตลอดพระชนชีพได้ทรงอุทิศพระองค์ด้วยพระปรีชาสามารถและความมุ่งมั่นที่แน่วแน่ ที่จะยังประโยชน์ต่อประสบนิกรชาวบริติชสหราชอาณาจักรเครือจักรภพและสัมพันธไมตรีอันใกล้ชิดระหว่างราชอาณาจักรทั้งสองวันนี้สถานเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยที่อาคาร AIA สาทรทาวเวอร์เปิดให้ประชาชนทั่วไปลงนามเพื่อถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและจะเปิดให้ลงนามอีกครั้งในวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์